ครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุภูทุกคนครับผม มื้อนี้มาเล่นครับปลารุ่นครับผมมื้อนี้มาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดหยังครับกับประตูหน้าบ้านแพร่ผ้าครับพี่น้อง มาเล่นเพิ่นหลังจากที่หมอลำเพิ่น มา ล่ำจากปลวกแดงนะครับเนาะได้มาเล่นกับปลารุ่นว่าเพิ่น ครับ ส้มกันครับพี่น้อง
50,000
นะครับพี่น้องสร้างกำลังทำ กำลังติดตั้งครับพี่น้อง เป็นหยัง สร้างขึ้นเรื่อยๆประตูออกเดี๋ยวเขามาสอบถามปลารุ่นบ้างครับพี่น้องเพราะว่ายังคือสอบถามปลารุ่นสิ แค่พ้าวเดี๋ยวเพิ่นสร้างผ่านปลารุ่นมามีหยังสร้างผ่านปลารุ่นมาครับพี่น้องสอบถามปลารุ่นเนาะครับเนาะ อันเป็นหยังปลารุ่นเพิ่น
ค่ะสวัสดีจ้า
เที่ยไหนดื้อออกปลารุ่น
โอ้ย ที่แรกมันก็เป็นประตูไม้เนาะค่ะเนาะ
อืม
เพิ่นก็ว่าติดแอร์แล้ว ประตูไม้เฮานี่มันสิซับความเย็นบ่ได้บ่หรือว่าจั่งใดก็บ่เข้าใจค่ะเพราะว่ามันก็
ก็เลยได้ลื้อเห็นบ่
เทิงประตูมันก็สิบ่สนิทแหน่
โอ้มาอยู่ดอก
ก็เลยอยากใส่กระจกค่ะซั่นค่ะ
ครับผม
ก็เลยว่าให้ทีมงานช่างกระจกมาเฮ็ดให้
ครับ
ค่ะ เพราะว่า มันก็สิน้องนาริตาเนาะค่ะเนาะเวลาเพิ่นอยู่นอกห้องนอนนี่มันจะ
ครับ
อากาศมันจะร้อนบ้านเฮาอากาศร้อนค่ะ
งานฮอนดี
ก็เลยเพิ่นติดแอร์ก็เลยอยาก เปลี่ยนมาเป็นกระจกล่ะค่ะ
ครับ
ค่ะ
รื้อออกไหมใส่ไหมหรือมันแบบรุ่นนี่
มีการปรับแปลงเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆล่ะค่ะสำหรับบ้าน
ครับ อืม
หมอลำเฮา
ครับ
ค่ะค่ะ
มีอย่างเพิ่นก็สั่งผ่านปลารุ่นมาแหละพี่น้องแพ้วๆคือจังห้าสีดิกลับไปคือกันปลารุ่นมากผ่านปลารุ่นมากกับไปซื้อเหมือนกันครับผมทั้งทีมงานเฮา ร่วมด้วยช่วยกันครับผมนะครับมาเบิ่งสร้างเพิ่นกำลังใส่ครับพี่น้อง นะครับ ไอ้กี้ก็เป็นใส่ล้อรอบนึงแล้วพี่น้องก็เลยได้รื้อออกมันมีใหม่นะก็เลยว่าสิใส่กระจกเบิดเลยสั่นๆเพิ่นว่านะครับ มันยืดคุมงานพี่น้อง
ได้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 
ครับ
โอเค
ซี่พ่นยาเนาะ
แม่น มันท่านเกี่ยวมันเกี่ยวเข้ามามันก็บ่ดีดอก เจ้าก็ใส่ฉากอีกที่อย่างมันแข็ง
นะครับใส่กระจกเบิดเลยพี่น้องมาเลย
แม่นบ่
สิเฮ็ดดอก
ครับพี่น้องเดี๋ยวค่อยติดตามชมด้วยพี่น้องเด้อ
แล้วพี่
ว่าจะออกมางามสำใดพี่น้อง นี่ครับพี่น้องหลังจากสร้างใส่โค้งแล้วนะพี่น้องเนาะสร้างก็สิได้ไปวัดบานมาใส่ได้พี่น้องมานี่ วัดบานมาใส่บานกระจกครับผมนี่ครับ ก็จะเป็นข้าวแรกนะพี่น้องเพราะว่าต้องไปวัดไปอย่างมาใส่นะครับเนาะ ไปเก็บขอบไปแล้วครับ พอเด็กกลับไปวัดบานยกของลุ่มเลยพี่น้องมองหน้าบ้านหน้าออฟฟิศที่บ้านฟินแลนด์ครับผม ไปวัดมาพอดีเดี๋ยวจังเสียมาติดตั้งเลยครับผม นี่ครับสร้างกำลังมัดเหล็กเรียบร้อยครับ ครับสร้างไงได้ครับครับ สร้างผู้เชี่ยวชาญ หย่อนเสียงเนี่ยพี่น้องเด้อครับผม แล้วพี่น้องเดี๋ยวจังคอยติดตามครับผม ว่าเพิ่นวัดบานมาใส่แล้วสิงามซ้ำใดนะครับเนาะคอยติดตามรับชมนะครับ เด้อ นี่นะครับ ก่อนเพิ่นสิไปตัดอยู่ร้านเพิ่นนะพี่น้องเนาะมาวัดกระจกครับผม อันนี้เป็นห้องเก็บของนะพี่น้องนี่ห้องเก็บของอยู่หน้าออฟฟิศครับผม ก็สร้างผู้เดียวกันนะพี่น้องเมื่อกี้นี่ครับ เพิ่นวัดแล้วเพิ่นสิไปตัดมาทีเดียวครับผม ตัดอยู่บริษัทครับผมมาติดทีเดียวเลยครับ นี่ครับพี่น้อง ครับบรรยากาศ แดดแดดครับ วัดกระจกหน้าต่างแล้วก็ไปตัดมาใส่ทีเดียวเลยครับ นี่ครับเบื้องหลัง ความสวยงามครับพี่น้องให้บรรยากาศให้พี่น้องเบื้อง เก็บบรรยากาศให้ FC เบื้องครับผม นี่ของเก็บของก็อยู่หน้านี่แหละครับพี่น้องอยู่หน้าออฟฟิศผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แหละครับผม ครับ ครับ ช่างใหญ่ข้างกิตติมศักดิ์นะพี่น้องนะ ครับ ก็ว่าเฮ็ดแล้วพวกก็ไปวัดแล้วก็เอามาใส่ทีเดียวเลยก็สิเป็นข้าวแรงล่ะพี่น้องเพิ่นสิได้มาใส่ นะครับปลารุ่นเพิ่นก็มายืนคุ้มงามแบบเก่าล่ะพี่น้อง
จ้าสวัสดีค่ะมาคุ้มค่ะย่านเพิ่นบ่แล้วมื้อนี้
คุ้มงาน ครับเบิ่งซอยกันพี่น้องมีหยังก็โทรมาหาทีมงานคือเก่าล่ะพี่น้อง ตรวจความเรียบร้อยนะครับ ผู้อยู่เบื้องหลังความงามคือปลารุ่นนี่ครับพี่น้อง มีหยังก็โทรหาสร้างสินะครับผมอาจารย์ไปซื้อหันซื้อนี่ซื้อสีจังซี่ก็โทรหาสร้างน้อยโทรหาทีมงานเฮาล่ะพี่น้อง
จ้าก็ให้ ทีมงานพาชวนกันไปคือเก่าแล้วจ้า
ร่วมด้วยช่วยกันครับผม นี่แหละครับเป็นเบื้องหลังที่แท้จริงของความงามครับออฟฟิศกับผู้นี้นะพี่น้องเบื้องให้เบื้องแย่งให้ครับผม
จ้า
ป้ารุนพาเพลินเนี่ยครับ เสียความสวยงามกัน นะครับ พี่น้อง เดี๋ยวจังคอยติดตามนะครับ เด้อว่าติดกระจกแล้วว่าสิงามซ้ำไหนครับพี่น้องเดี๋ยวคอยติดตามครับพี่น้องหลังจากสร้างเพิ่น พักกินข้าวกินน้ำกินปลาครับพี่น้องเพิ่นก็ไปตัดกระจกแล้วพี่น้อง กำลังลงมือติดตั้งแล้วครับผมมาชมมากันพี่น้อง โอ้รุนแรงอันนี้แบบมักรุนแรงจนเป็นภาษา <laughs> ครับ กำลังติดตั้งกระจกครับพี่น้องเป็น2 บานนะครับ2 บาน นี่นะครับ ช่างใหญ่เพิ่นติดประจำ ติดนี่แล้วก็จะไปติดอยู่หมองหน้าออฟฟิศครับผมห้องเก็บของ หน้าออฟฟิศผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับเป็นห้องเก็บของครับที่กระจกกันพี่น้องที่เพิ่นวัดไว้ครับผม นี่ครับบรรยากาศ นะครับบรรยากาศ ครับ เอามาวัดเบิ้งแล้วก็สิไปใส่กระจกพี่น้องมานี่ ครับ เดี๋ยวจัง พี่น้องแล้วเดี๋ยวจังติดตามช่วงพี่น้องเนาะว่าหลังจากใส่กระจกแล้วว่าสิย่ามจำได้พี่น้องแล้วก็ติดตามครับพี่น้อง เอามาประกอบเบิ่งว่าแนวมอก็สิติดตั้งกระจกก่อนพี่น้องมานี่เดี๋ยวค่อยติดตามครับ ครับพี่น้องบรรยากาศครับพี่น้อง พี่น้องเบิ่งกันครับเบิ่งข้างล่างนะครับ สร้างข้างล่างติดตั้งครับสวยงามปะครับพี่น้อง ถ้าเบิ่ง บรรลุนให้ยังบรรลุนนะครับปลาคุมงานคือเก่าพี่น้อง
สวัสดีค่ะ ป้ารุ่นมาคุ้ม
ครับผม
เข้มสร้างค่ะอยากให้มันแล้ว
คุ้มเข้มสร้างแล้วให้เลี้ยวบนนี้ครับพี่น้องวันนี้
แล้วอยู่
สร้างเร่งมือบัดมือครับวันนี้
แล้วครับแล้ว
นะครับ นี่ครับปรุ่นพาทีมงานมาเบิง มาเฝ้าสร้างคุ้มสร้างให้เลี้ยวบัดมือครับพี่น้อง
เพราะว่าเพิ่นกับมอบหมายมาเนาะว่าให้มาเบิ่งยามเพิ่นมาติดตั้งอันนั้นอันนี้ให้ป้ารุ่นมา
เมียน ครับ
เบิ่งมาคุ้ม
ดูแลสร้างกันนะพี่น้องเนาะ
มาเบิ่งหยังล่ะ
นี่แหละครับ บรรยากาศ
อยากให้งานมันออกมาดูดีเนาะก็มาเบิ่งเอานั่นล่ะเพราะว่ามันก็
เมียนเบิ่งมาชมกัน
การใช้งานมันบ่แม่นน้อยๆปีนะคะ
เมียนใส่ตลอด นะครับพี่น้อง นะครับติดตั้งแล้วพี่น้องไม่ใช่พี่น้องงามปะครับนะครับเจ๋วเลยนะครับเนาะ ถึงใจประดุนมาครับเนี่ยครับ
ถือใจอยู่จ้า
โอเคนะครับซื้อว่าผ่านนะครับเนาะผ่านเกณฑ์
ถือว่าผ่านสวยงามแล้วค่ะ
ครับ เดี๋ยวพี่น้องบรรยากาศให้ชมบรรยากาศรอบๆกัน บรรยากาศแบบฝนตกลงมาลิ่นๆเอาๆพี่น้องแล้วนี่ ทีมงานเพิ่นก็เข้าบ้านพักครบทุกคนนะพี่น้องนี่ทีมงานเพิ่น เป็นล่ามมาเมื่อคืนครับพี่น้อง สร้างหน้าก็อยู่นี่แหละพี่น้องอ้อมแอมมันเดี๋ยวก็ปลารุ่นเบิ้มือครับพี่น้องนั่งก็ไปก็มานี่แหละ ครับ สร้างมันก็ทดสอบเบิ่งว่าโอเคบ่แล้วก็สิเก็บของมันนี่ครับเก็บของกลับบ้านตะวันสร้างมัน แต่เสามันนี่มันเบิดมือเลยพี่น้องนี่
ร้านจะปิดให้แน่น่ะ
แล้วเราบ่ครับสร้าง
น้ำ
เก็บของกลับเลยครับมันเนาะ
โอ้เบิ่ง พื้นมันย่ำอยู่นี่คุณจุก
ผมคืออย่างนี้เห็นอยู่
ว่า
เดี๋ยวครับสร้างใหญ่เพิ่น
สร้างอันนั้นเดี๋ยวเบิ่งแน่น่ะ
ครับเรียบร้อยพี่น้อง
นั่นละเห็นอยู่
อันบ่
ครับผม
คอยเป็นผู้เฮ็ดคักๆเป็นหยัง
บานนี้
ครับเรียบร้อยครับพี่น้อง
คอยยังไม่เห็นนั่น ผู้เจ้าก็ได้
เพิ่นก็เก็บของกลับบ้านแล้วพี่น้องมัน
เห็นอยู่เห็นอยู่ นี่รอบสุดท้ายข่อยเป็น
ถามซื้ออย่างไรเป่าเขาใส่ตาเจ้าของ
หลังจากเพิ่น ขั้นตอนสุดท้ายครับผมนี่ลงซิลิโคนครับเก็บงานพอว่าบ่ให้ไม่ให้มีรูครับพี่น้อง หน้าเปิดแอร์จะมาออกครับผมครับทราบว่ากลมซองกลมยิ่งอยู่พี่น้อง ครับ เก็บงานคือว่าแบบสุดท้ายแล้วครับแบบแล้วเลยครับพี่น้องนี่ เรียบร้อยครับผมเมื่อรูดเลยพี่น้อง เทคนิคพิเศษครับพี่น้อง <laughs> นี่นะครับ ทีมงานสร้างพี่น้องเบาน่วมหัวมวนครับพี่น้อง บรรยากาศ
ฉากจิตบรรยายไปนะ
โอเค รุ่นมาตรวจงานวาพานมาพี่น้อง พี่น้อง ไปรุ่นผ่านมารุ่น
ก็ ผ่านอยู่ค่ะแต่ว่ากับบ้านคักปานใด
โอ้เก็บงานยังอีกบ่ไรเนาะ
มันต้องเก็บรายละเอียดนิดหน่อย
โอเคครับ
ค่ะ
นี่ครับพี่น้องปลารุ่นมาเบิ่งงานตรวจงานพี่น้อง
สร้างมันกับปวดหัวนำล่ะค่ะ
<laughs> คุ้ม
เพิ่นว่าป่ารุ่นนี้จะตีสุหม่องว่าซั่น
<laughs> นี่ครับสารรุ่นปลารุ่นมาตรวจงานพี่น้อง
มาก็ได้
นี่ล่ะค่ะมุมนี่ล่ะ
มาท่านพานกันยิ่งอยู่ไหมพี่น้องนะ
โอ้ยหัวหน้าคนบ่ปากหรอกให้กัน
นั่นล่ะจ้ะเห็นบ่ น้อยๆเล็กๆน้อยๆป้ารุ่นกระจกหาเบิ่งเบิดเด้อค่ะ
เมียนมาตรวจงานพี่น้อง นี่นะครับ
นี่ล่ะจังซี่เนี่ยแม่เนาะ ฝีมืออีหลีค่ะยิ่งซิลิโคนก็เลย
กั้นหายใจเนาะ
สาวเดียวเลยจ้ะ
ของแท้ไปนะพี่น้องเทคนิคเพิ่นนี่มันเพิ่นมือหลุดลงมานะพี่น้องนะ
กั้นหายใจเป็นยาวว่า
ปื๊ดเลย พิธียิ่งซิลิโคนกัดหายใจเด้อท่านพี่น้องสร้างเพิ่นว่าเทคนิคพิเศษนะครับนี่ สร้างไงเพิ่นบอกนะครับเด้อกัดหายใจว่าจะกัดหลายเลยพี่น้องใจขาดเด้อพี่น้อง
หมาพี่ตี
นี่ครับสร้างใหญ่มาเบิ่งงานครับปรุ่นบ้านเมืองเลยพี่น้องนี่ มาเบิ่งมาเด่นครับสร้างพี่น้อง นี่ครับ เรียบร้อยพี่น้องบรรยากาศนะครับภายใน เรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่ ตรวจงานพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งภายนอกภายในให้กันเดี๋ยวสิยังปิดคลิปอันนี้ นี่นะครับพี่น้องงามป่ะพี่น้อง ดีครับ นี่แหละครับพี่น้องมื้อนี้เฝ้ากับรุ่นเบิดมือครับพี่น้องนี่ครับผลงานออกมางามป่ะพี่น้องนะมาฝอกกันพี่น้องนะนี่ครับ นี่สวยงามโอเคป่ะครับ FC ครับวันนี้สร้างน้อยก็เดี๋ยวขอ ปิดคลิปไว้สำนีสักก่อนพี่น้องพบกันคลิปหน้านะครับเนาะว่าป้ารุ่นกับสร้างน้อยที่เฮ็ดหยังครับพี่น้องพบกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็สิทำความสะอาดซอยป้ารุ่นครับนะครับนะทำความสะอาดซอยป้ารุ่นกัน เก็บทำความสะอาดถูครับพี่น้องพบกันคลิปหน้านะครับเด้ออันนี้ก็ ช่องป้ารุนพาเพลินอันเนี้ยช่างน้อยพาเพลินฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเด้อกับป้ารุ่นนะครับเด้อวันนี้ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนสวัสดีคร
ป่ารุ่นพาเพลินค่ะ จ้าสวัสัดีค่ะ
บ